สวัสดีครับ ผมเพชรเมจิกครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Superbike ครับผมนะฮะ ก็คลิปนี้ต้องบอกเลยนะครับผมว่าอย่าเพิ่งทำเครื่องถ้าไม่ได้ดูคลิปนี้นะครับผม วันนี้ครับผมจะมาพูดถึงปัญหานะครับผม ที่ผมไปทำเครื่องมานะครับผมเป็นรถสกูปปี้นะครับผมจากเดิมลูกเท่าไหร่ครับเปรมรู้ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ประมาณห้าสิบกว่าๆ
ประมาณห้าสิบมิล
ของเดิม ห้าสิบกว่าๆห้าสิบมิล ผมไปทำเป็นลูก 53 มานะครับผมก็คือ up size มาเฮ้ยใช่ 53ป่ะวะ
ใช่ห้าสามห้าสาม
53 ใช่ไหม
ใช่ใช่
ของของเดิมน่าจะห้าเอ็ด ห้าสองประมาณนี้แหละ ก็คือ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่าของเดิมเมื่อไหร่แต่ผมไปทำลูก 53 มานะครับผม หลังจากที่ up size เป็นลูก 53 นะครับผมก็ ถามว่าขี่ดีไหมดีครับผมบิดปุ๊บมาปั๊บบิดแล้วมันมือมากนะครับผมแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือ มันสตาร์ทไม่ติดนะครับผมมันสตาร์ทยากมากก็คือ สมมุติเวลาเราไปไหนเนี่ยใช่ไหม เราจะออกไปตอนเช้าๆปกติถ้ารถถ้ารถธรรมดา standard โรงงานอะตอนเช้าอะอากาศหนาวๆอะ มันสตาร์ทติดนะกดสองสามแชะคือมันติดแต่อันนี้คือมันติดยากมากนะครับผมวันนี้ผมยังไม่ได้สตาร์ทเลยเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดูนะ
สตาร์ทติด
นี่นะครับขาตั้งขึ้นเปิดกุญแจ ปกติ มันจะติดง่ายๆสองสามครั้ง ดูนะครับ มันจะเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆเนี่ย
ไม่ติด
นี่ นี่ บางคนบอกให้กดไม่สุดหรือเปล่ากดแช่เลยเนี่ย นี่ อ่ะช่วยช่วยเบิ้ลด้วยอ่ะช่วยเบิ้ล เนี่ยเป็นอย่างนี้ครับ มันเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆ เห็นไหม
ก็คือไม่ติด
มันติดยากมากนะครับผม
ต้องสตาร์ทเท้า
ใช่ต้องสตาร์ทเท้าที่ที่มันติดยากขนาดนี้เพราะว่าที่ผมถามช่างมานะเขาบอกว่าลูกมันใหญ่ขึ้น พอลูกมันใหญ่ขึ้น กำลังอัด มันมีตัวผมก็เรียกไม่ถูกอ่ะในรถอ่ะ
ได้สตาร์ทปะ
มันไม่ใช่ไดสตาร์ทรถไม่มีไดสตาร์ทตัวนี้
อ๋อ
ถ้าถ้า อาร์ สิบห้า อย่างนั้นมันจะมีไดสตาร์ทป่ะ
มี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 
อันนี้มันจะเหมือนมันแบบ ผมก็ไม่รู้อ่ะมันมันต้องแบบมีแรงอัดแรงอะไรแล้วเขาบอกว่าแรงอัดอ่ะ ของเครื่องมันไม่มันไม่พอกับแรงอัดของรถมันไม่พอกับลูกนี้เออนั่นแหละมันก็เลยสตาร์ทไม่ติดและที่สำคัญบางคนบอกให้สตาร์ทมือไม่ติดก็สตาร์ทเท้าสิ ลูกมันใหญ่ขึ้นมันสตาร์ทยากขึ้น บางคนอาจจะไม่เชื่อเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูสตาร์ทเท้าเป็นไง
แข็งเป๊ก
มา มาฝั่งนี้ เดี๋ยวผมตั้งขาตั้งคู่นะ เปิดกุญแจขาตั้งขึ้น นี่นะครับ สตาร์ทเท้า ดูนะ สตาร์ทมือไม่ติดก็สตาร์ทเท้า นี่ นี่ยืนได้เลยนี่ยืนได้เลยเนี่ย เป็นไง
ขาแทบหัก
เออขาได้มากบอกเลยนะถ้าถ้าไม่จำเป็นอย่าไปทำขับเดิมๆแม่งดีที่สุดแล้ว เนี่ย เนี่ย
โอ้โห รถยกอ่ะบอกเลย
โอ้ โอ้โหแล้วแม่งดีดโคตรแรง ไม่เหมือนรถจะพังอ่ะแล้วตอนเช้านะเพื่อนๆนะผมไปซื้อหมูปิ้ง ไอตอนขับออกจากบ้านนี่ก็ไม่อะไรมากหรอกก็สตาร์ทจริงอ่ะกว่าจะออกไปได้ สตาร์ท อ่ะได้ละ พอสตาร์ทปุ๊บขับไปถึงร้านหมูปิ้งปั๊บ ดับเครื่องจอดลงไปซื้อหมูปิ้ง
<laughs>
กลับมาที่รถ ถ้าวันไหนโชคดีหน่อยนะเปิดกุญแจปุ๊บจะสตาร์ทติดแบบหล่อๆเลย แต่อันนี้ไม่ติดเราจะกดสักสามสี่ที
หายาว
ไม่ติดพอไม่ติดปุ๊บ สมมตินะสมมติอ่ะสมมติ จอดรถปั๊บ นี่นะจอดรถเสร็จปั๊บร้านหมูปิ้งลงไปเรียกหมูปิ้งปั๊บ กลับมา ตอนแรกขึ้นนี่ก่อน สามที ไม่ติด อันนี้เลย step ตอนเช้าเลยไปซื้อหมูปิ้ง เออ
โอ้โห
นี่ ลำบากไหมครับเพื่อนๆลำบากแต่ว่าข้อดีของข้อดีของการทำลูกก็คือ บิดมันมือมากเวลาสมมติเราขับกับเพื่อนด้วยกันเนี่ยร้อยสิบซีซี บิดเวลาแซงน้องเฟรมเฟรมเคยขับรถพี่ใช่ไหม
เคย
เป็นไง
ต้นโคตรแรงอ่ะ
ฮะ
ต้นโคตรแรง
ต้นแรงมาก ทำลูกก็ต้นจะแรง ถ้าใครชอบต้นหรือใครชอบปลายปลายก็ทำได้เนาะใช่ไหม
ทำได้ทำได้
ก็บิด มันขึ้นแน่นอนนะครับผมแต่ก่อนที่จะทำลูกก็แนะนำถ้าใครขับสกูปปี้ ก่อนทำลูกก็ไล่พวกเม็ดด้วยก่อนเม็ด ชาม เห <laughs> นื่อยเยอะเหนื่อยสตาร์ทรถเปลี่ยนเปลี่ยนพวกอันนี้ก่อนพวกเม็ดพวกชามใช่ไหมไล่เม็ดถ้าเม็ดเบา
เหนื่อย
ต้นจะแรง
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่แหละน่าจะใช่แหละถ้าเม็ดเบาต้นแรงถ้าเม็ดหนักจะได้ปลายนะครับผมนะก็ลองดูกันนะครับผม
ไป
ก็
ถ้าอยากได้แรงๆก็ซื้อรถใหม่
เออซื้อรถใหม่จบเลยนะครับผมอย่าไปขับร้อยสิบก็ขับไป
สองร้อย
อ่าร้อยห้าสิบสองร้อยสามร้อยก็ว่าไปก็แรงโดยที่ไม่ต้องทำอะไร คือแต่ว่าผมจะเล่าให้ฟังบางทีคือ ตอนแรกตอนแรกขับคันใหญ่เราคิดว่าเอ้ยมันแรงมันดีที่ไม่ต้องทำแต่พอมาขับรถเล็กอะแล้วทำอะ มันสนุกกว่าเว้ย เวลาเราแบบรื้อเครื่องคือถ้ารถมันแรงเลยอะถ้าถ้ามันแรงมาเลยอะมันจะไม่ได้ซ่อมแต่พอรถเราไม่แรงแล้วเราทำให้มันแรงเนี่ย
ใช่
แม่งสนุกนะครับผมสนุกเลยรื้อรื้อจนจะพังอ่ะบอกเลยนะครับผม
สนุกตัง
ก็ เออสนุกใครมาวะ ก็ก็รื้อจนแทบพังอ่ะครับผมนะก็รื้อรื้อบ่อยมาก นี่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสกูปปี้นะก็รีวิวให้ดูก็คืออย่า ทำลูกถ้ายังไม่ดูคลิปนี้นะครับผมแต่ถ้าคุณดูแล้วคุณก็ไปตัดสินใจเองว่าจะทำหรือเปล่าหรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะที่ทำลูกไปแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกเวฟพวกอะไรนี้เวฟมันสตาร์ทยากเหมือนกันไหม
สตาร์ทยากแต่ถ้ามีสตาร์ทมือก็ไม่ยากหรอกถ้าลูกไม่ใหญ่อะ ห้าสามมันสตาร์ทได้นะเวฟห้าสามสตาร์ทได้สตาร์ทมือ
อันอันนี้ก็ไม่ใหญ่นะ ใช่ไหม เวฟปกติเขาทำถึงลูกอะไรกัน
หกหก
หกหก โคตรโคตรแรงหกหกนี่ลูกเขาลูกอะไรวะ
วิ่งร้อยเจ็ดสิบ จี พี เอส อะ
ร้อยเจ็ดสิบเลยเหรอแล้วเฟรมลูกเท่าไหร่ไอ จี พี ไออะไรนะ อาร์ สิบห้าเนี่ย
ห้าสิบแปดเอง
ลูกห้าแปดเวฟลูกหกหกเท่โคตรแรง
โดนเวฟแดกอะ
โดนเวฟแดกเคยยัง
<laughs> ยังยังยัง
วันก่อนรู้สึกคลิปล่าสุดที่โดนดีมแดก
ใช่
อ่าคลิปใช่ล่าสุดไหม
ดีแรงเกินใช่ใช่ล่าสุด
ล่าสุดแหละคลิปโดนคลิปดีมแดกนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่ เคยทำลูกมาแล้วนะครับผมก็รบกวนฝากคอมเมนต์หน่อยที่ใต้คลิปนี้ว่าพอทำแล้วรถอาการเป็นยังไงบ้างรถมันดีไหมหรือว่ามันสตาร์ทยากแบบผมหรือเปล่านะครับผมนะฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจที่ใต้คลิปด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ฝากไปติดตาม เฟซบุ๊ค ด้วยนะครับผมราชตักกลิ่นหอมตามที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ครับ